ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ ในช่วงที่ผ่านมามีคนถามผมเหมือนกันนะครับว่า เมื่อไหร่จะทำ Overwatch Talk ตอนต่อไปนะครับ ผมก็บอกว่าไอ้คลิปที่ทำอยู่นั่นแหละก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกเลยว่ามันไม่เหมือนนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปซีรีส์นี้จริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะสบายใจกว่ามาก แล้วก็เป็นตัวเองได้มากกว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องของเนื้อหามากนักนะครับแล้วก็เป็นการพูดคุยกันแบบธรรมดามากกว่านะครับ โอเคนะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้อัปเดตข้อมูลอะไรมากนักนะครับในช่วง 2 วันนี้จริงๆแล้ว ในช่วง 2 วันที่ผ่านมา 2-3 วันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นใน Overwatch นะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้ตามข่าว ซึ่งผมมาเห็นข่าวแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้นะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่ามันก็จะมีวันแม่ใช่ไหมมีวันเสาร์ที่ผมจะไม่ทำคลิปอยู่แล้วนะครับ แต่จะมีคลิปปล่อยนะ แต่วันเสาร์เนี่ยผมจะไม่ได้ทำคลิปอยู่แล้ว คือจะอยู่กับแฟนไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ครับ ใช้ชีวิตข้างนอกบ้างนะครับ แล้วก็มีเรื่องของดราม่าเรื่องของการอ่านชื่อตัวละครเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งผมก็ต้องทำคลิปออกมาแก้อีกนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยเสียเวลาเยอะนะครับ เราจะมาดูกันว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งจะมีอยู่ 2 ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันอันนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการ buff และการ nerf นะครับในช่วงเวลาที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของ Overwatch นะครับที่จะมีการ buff หรือ nerf ตัวละครอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าตัวละครไหนมีคนเล่นเยอะสุดน้อยสุดนะครับ ซึ่งก็ตามที่บอกนั่นแหละครับ ตัวละครไหนที่มีการเล่นน้อย มักจะได้ buff นะครับ ตัวละครไหนที่คนเล่นเยอะเกินไป มักจะถูก nerf นะครับ เพราะว่าประเด็นหลักเลยที่บริษัททำการ buff หรือว่า nerf ตัวละครนั้น ผมคิดว่านะ ประเด็นหลักเลยคือเขาอยากจะให้คนเล่นตัวละครแบบสมดุลกันนะครับ ส่วนประเด็นที่รองลงมาเนี่ยก็คือเรื่องของความสมดุลของความสามารถตัวละครจริงๆนะครับ เพราะงั้นครับเราก็จะพอเดาได้ว่าใครจะถูก buff หรือว่า nerf บ้างนะครับ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน เว็บบอร์ดนะครับ Official ของ Overwatch นะครับ แล้วก็มีทีมงาน Overwatch เข้ามาตอบกระทู้พวกนั้นนะครับ ซึ่งผมจะเอามาแปลให้ฟังกัน มาดูกระทู้นี้กันก่อนนะสำหรับกระทู้นี้ครับ โดยจุดเริ่มต้นของมันแล้วเนี่ยคือ มีคนมาพูดถึง Zenyatta นะครับว่าช่วยอย่า nerf มันได้ไหมนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกแหละหลายๆคนรู้ครับตัวละครไหนคนเล่นเยอะจะโดน nerf นะครับเขาเลยออกมาเลยว่าอย่า nerf Zenyatta ได้ไหมเพราะว่า Zenyatta เนี่ยเป็นตัวละครหลักที่เขาเล่นนะครับเขาบอกว่าเขาเล่น Zenyatta เนี่ยประมาณ 90% เลยเพราะงั้นอย่าทำให้มันแย่ลงนะครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะมีการ buff Zenyatta เนี่ย Zenyatta มีคนเล่นค่อนข้างไม่คือน้อยไหมไม่รู้แต่เรียกได้ว่าไม่เยอะแล้วกันนะครับ แล้วมี Mercy เนี่ยคนเล่นเยอะมากเรียกว่า Mercy เนี่ยคนเล่นเยอะเป็นอันดับต้นๆของตัวละครทั้งหมดเลย แต่ว่าหลังจากที่ เซนยาตะได้รับการ buff ขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่ผมได้ให้ดูในคลิปนั้นนะครับว่า Mercy นั้นคนเล่นแทบไม่มีเลย เพราะว่าเขาเอาเซนยาตะไปคู่กับลูซิโอหมดลูซิโอเนี่ยไม่น่าแปลกใจมันมีความสามารถในการ heal เพื่อนรอบตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของหลายคนไม่ว่าจะมีเซนยาตะหรือไม่มีลูซิโอเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนเล่นเยอะมากนะครับแต่พอมันมีลูซิโอแล้วมีเซนยาตะเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย ถึงแม้ว่า Mercy จะไม่ได้ห่วย แต่ก็ไม่มีใครเล่น Mercy อยู่ดีนะครับเลยมีคนบอกว่า ช่วยทำให้ Mercy มันน่าเล่นกว่านี้ได้ไหมนะเพราะว่าเขาเองก็ชอบ Mercy นะครับและสิ่งที่ทีมงานตอบกลับมาครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวละคร Mercy ขึ้นมาใหม่เช่นกัน โดยคอมเมนต์นี้ครับเขาได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยได้มองดู Mercy อยู่พักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ พยายามที่จะเพิ่มความสามารถให้ Mercy มากขึ้นนะครับ เริ่มต้นจากการที่เขาพยายามที่จะทำ damage ของปืนพกของ Mercy เนี่ยให้แรงขึ้นครับแต่ว่ามันยังไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับกับอีกหนึ่งไอเดียที่เขามีอยู่นะครับซึ่งฟังดูน่าจะแน่นอนแล้วล่ะนะครับก็คือเขาบอกว่าในอีกประมาณ 2 เดือนข้างหน้าโดยประมาณนะครับMercy เนี่ยจะมี skill E อันใหม่นะครับซึ่งเป็นการ heal รอบตัวแบบช้าๆครับและทุกคนรอบตัวนั้นจะได้รับผลด้วยนะครับถามว่ามันจะต่างจากลูซิโอยังไงผมยังไม่มั่นใจนะแต่อาจจะต้องกดใช้นะครับซึ่งเราจะรอดูกันต่อไป แต่จากสิ่งที่ผมเห็นในคอมเมนต์ของเขาเนี่ยผมพอจะบอกได้ว่าช่วงก่อนหน้านี้ถ้าใครที่เล่น Mercy เราจะรู้กันว่าการที่ Mercy ชักปืนออกมานั้นเป็นความคิดที่แย่มากๆครับเพราะว่าปืนมันเบานะครับซึ่งเขาพยายามเพิ่ม damage ถูกไหมแล้วนอกจากนั้นครับเขายังเพิ่ม skill E ที่สามารถทำให้ heal รอบๆได้ ซึ่งจะมาอีก 2 เดือนอย่างที่เขาคอมเมนต์บอกนะครับนั่นทำให้Mercy จะสามารถ heal ตัวละครรอบๆได้ในขณะเดียวกันเธอก็สามารถถือปืนขึ้นมายิงได้เช่นกันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทีมพัฒนาตั้งใจจะสร้างให้เป็นนะครับทีนี้มาส่วนของการ debuff กันบ้างนะสำหรับการ debuff ครับเซนยาตะโดนแน่ๆนะครับเพราะว่า เท่าที่ผมจำได้มันเป็นตัวละครที่มีคนเล่นเกือบจะ 100%และจะ 100%เลยนะครับในทุกๆแมตช์นะครับ ทางทีมสร้างครับได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยเซนยาตะมันเก่งกว่าที่ควรจะเป็นนิดหน่อยนะครับเขาใช้คำว่า a bit too strong นะครับก็คือ เก่งกว่าที่ควรเป็นนิดหน่อยนะครับในเรื่องของทุกอย่างเลยครับแล้วก็มีการบ่นถึงเซนยาตะที่เก่งเกินไป เยอะนะครับ ทางทีมสร้างครับมีแผนว่าเขาจะลดความสามารถของเซนยาตะลง ใน patch ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่วันที่ผมทำคลิปเนี่ยมันยังไม่ได้ปรับนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าจะปรับมันอาจจะเป็นDiscord Off นะครับ ซึ่งก็คือ skill debuff นะครับที่ทำให้ลดเกราะหรือว่าลด defense ของศัตรูเป้าหมายนั่นแหละ เพราะงั้นถ้าใครก็ตามที่ชอบเซนยาตะแล้วรู้สึกว่า ช่วงนี้มันเล่นง่ายนะครับ ก็เล่นให้เต็มที่นะครับ เพราะว่ามันจะถูกปรับลงมาแล้วล่ะ และตัวละครสุดท้ายที่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่ามีคนถามหาเยอะมากสำหรับ Mei นะครับว่าเมื่อไหร่จะ debuff สักทีนะครับ ทางทีมงานก็เลยออกมาบอกนะครับว่า Mei เนี่ยมีคนเล่นในทัวร์นาเมนต์น้อยมากนะแล้วก็รู้สึกว่าเธอก็ไม่เห็นจะเก่งสักเท่าไหร่เลยนะครับ นอกจากนี้ครับเขายังรู้สึกว่า ultimate ของ Mei เนี่ยมันดูเทอะทะแล้วก็ดูใช้ยากนะปาติดโล่ของไลฮาร์ดของดีว่าอยู่เรื่อยเลยนะครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเพิ่มระยะรัศมีของมันเพิ่มอีกกันแล้วกัน นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ nerf แต่เขาจะ buff นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกแหละครับว่าทาง Blizzard เนี่ยจะ buff หรือว่า nerf ใครขึ้นอยู่กับว่าตัวละครนั้นมีการใช้เยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับแล้ว Mei ก็เป็นตัวละครที่มีคนใช้ระดับล่างๆเลยนะครับในการแข่งจริงเนี่ยมีการเล่นตัวละครนี้น้อยมากครับเพราะงั้นก็สำหรับใครที่เป็น hater ของ Mei นะครับก็เตรียมเจอกับ Mei ในเวอร์ชันที่โหดกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับแล้วก็หวังว่า Mei จะเก่งระดับที่มีคนเอาไปใช้ลงแข่งนะครับ ใช้กันเยอะๆครับมันจะโดน nerf นะครับอ่ะโอเคนะครับจบเรื่องของการ buff แล้วก็การ nerf ไปทั้ง 3 ตัวละครนะครับตอนนี้มีข่าวมาให้แค่นี้นะครับแต่ยังไงซะก็เราดูกันต่อไปครับว่าพอ patch ปล่อยออกมาจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ครับที่เราเห็นข่าวว่ามันถูก buff ใช่ไหมสักพักมันก็ nerf อีกมันก็ buff อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการปรับจนกว่ามันจะเข้าที่นั่นแหละเพราะงั้นก็ไม่ต้องตื่นเต้นกันมากครับแค่รู้ตัวล่วงหน้าว่าใครที่จะมีแนวโน้ม buff หรือ nerf ก็แล้วกัน อันที่จริงมาจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่านี่เป็นประเด็นหลักของเราว่าใครจะ buff หรือว่าใครจะ nerf นะครับ แต่จะมีแถมนิดนึงนะครับก็คือในช่วงที่ผ่านมาผมไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นวันที่ประมาณ 12 นั่นแหละมั้งที่มีข่าวหลุดออกมานะครับว่า short animation ตัวต่อไปจะเป็นของบาสเตียนนะครับซึ่งมันจะมาในวันที่ 18สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเราก็จะรอดูกันต่อไปในเมื่อเขาบอกว่ามันมาวันที่ 18สำหรับเราก็น่าจะประมาณดึกๆเลยนะครับ หมายถึงว่าประมาณช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยครับของวันที่ 19 มั้งนะครับโดยประมาณนะครับถ้าเขาปล่อยตรงเวลานะเราจะได้ดูกันซึ่ง โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับเนื้อเรื่องของบาสเตียนเท่าไหร่เนื่องจากว่า มันเป็นตัวละครที่มีประวัติน้อยอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับในข้อมูลของOfficial นะครับ สิ่งที่ผมสนใจมากกว่าก็คือมันจะมีรหัสอะไรซ่อนเอาไว้ในนั้นอีกหรือเปล่ามากกว่านะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าทิศทางจะออกมาในแนวไหนนะครับโอเคสุดท้ายนะครับฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมกลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็แล้วกันนะครับมีคน inbox มาผมเยอะมากนะครับแล้วก็มีการเขียนในคอมเมนต์ใต้คลิปเยอะมากเช่นกันเรื่องของ Short Animation Recall นะครับว่าพี่ครับ ในช่วงตอนท้ายเนี่ยตอนที่วินสตันกดจะติดต่อกับทีมงาน Overwatch ไม่ใช่ทีมงาน <laughs> จะติดต่อกับ agent ของ Overwatch แล้วเนี่ยมันมีภาพตัวละครขึ้นมาเต็มเลยครับตัวละครใหม่แน่เลยพี่เห็นหรือยังนะครับ เอาเป็นว่า ผมขอพูดตรงนี้มันจะได้เคลียร์นะครับสำหรับใครก็ตามที่สงสัยว่าตกลงแล้วผมเห็นหรือยังทำไมผมถึงไม่พูดถึงเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ย ตั้งแต่ Overwatch เปิดตัวนะครับตั้งแต่ก่อนที่เกมจะออกมานะมันมีภาพตัวละครเยอะมากอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เหมือนกันครับตอนที่ผมเห็น Short Animation Recall ผมก็รู้สึกเหมือนกันก็คือมันก็มีภาพตัวละครเยอะแยะอยู่แล้วนะครับผมเลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเพราะงั้นผมจะสนใจเฉพาะตัวละครที่มีการเห็นแล้วมากกว่า2ครั้งขึ้นไปนะครับซึ่งมันก็มีบางตัวละครเหมือนกันที่ ผมเห็นแล้วนะครับแล้วก็ ยังคงเฝ้ามองมันอยู่นะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวละครพวกนั้นเนี่ยมี ข้อมูลมากกว่านั้น ผมถึงจะยกมาพูดนะครับ เพราะงั้นเนี่ย สำหรับใครที่เป็นแฟนเกมนี้ครับบอกเลยว่าตัวละครเนี่ยไม่ได้มาจบที่ซอมบาอยู่แล้วนะครับ ตัวละครมีมากกว่าแค่ซอมบาอยู่แล้วมัน คือแต่ละคนก็เก็งกันไว้ตามจำนวนของตัวเองนะว่าสุดท้ายแล้ว Overwatch จะมีตัวละครเท่าไหร่ ผมคิดว่าพ้น 50 แน่นอนแต่ไม่น่าถึง100นะครับสำหรับเกม Overwatch นะผมคิดว่ามันคงเหมือน Dota คือมีตัวละครให้เลือกเป็นตับอย่างนั้นนะครับในตอนสุดท้ายนะถ้าเขาคิดว่านี่เป็นเกม MOBA ในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะงั้นก็ ใจเย็นๆนะครับ ผมรู้แล้วครับว่าที่นั่นมีแล้วผมก็เชื่อว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่ได้ดู Short Animation Recall ก็รู้แล้วล่ะว่ามันมีภาพตัวละครวิ่ง เพราะว่ามันเห็นชัดมากนะครับ จะได้ ไม่ต้องพยายามส่งเรื่องนี้ผมอีกนะครับ เพราะว่าผมใช้เวลาเยอะในการอ่านคอมเมนต์พวกนี้เนาะเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับโอเคนะครับฝากมอนสเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งผมพูดไปแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า คอมเมนต์เอาไว้แล้วกันผมจะกลับมาอ่านนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ